สวัสดีครับ ผม ArjarnSek นะครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ ภูมิรัฐศาสตร์โลกที่ลิเบียนะครับ ในขณะที่ทั่วโลกจับตาดูนะครับและก็สหประชาชาติเรียกประชุมนะครับฉุกเฉิน แล้วก็ขอให้มีการหยุดยิงนะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นผลนะครับ ทางฝั่งนายพลฮัฟต้านะครับ ก็ปฏิเสธนะครับ ก็ไม่ ร่วมหารือนะครับนะในเรื่องของ สันติภาพนะแต่ว่าจะมุ่งยึดทริโปลีนะครับนะเพื่อเอามาเป็นของตนให้ได้ นี่เป็นขบวนรถนะครับของกองทัพนะ ติดอาวุธนะครับของนายพลฮัฟต้านะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลนะฮะที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาตินะหรือ ยู เอ็น นะฮะขบวนรถก็ยาวเหยียดนะครับมุ่งหน้าสู่ทริโปลีนะครับประกาศว่าจะยึดนะทริโปลีนะ ถ้าเราดูนะครับเราจะพบว่านะ นายพลคาลิฟาฮัฟตานะครับ ก็ควบคุมนะบริเวณทางทิศตะวันออกและทางใต้นะครับของประเทศลิเบียนะครับ แล้วก็ มีแผนนะครับกำลังจะรุกคืบนะเข้าสู่เมืองหลวงนะฮะในขณะที่รัฐบาลที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาตินะครับก็ที่มีสหรัฐนะมี ฝรั่งเศสนะครับมีอังกฤษนะฮะสนับสนุนอยู่นะครับก็ควบคุมเมืองหลวงทริโปลีนะครับ แล้วก็ เป็นที่ยอมรับของนานาชาตินะครับก็มีการเตรียมการนะฮะมีกองกำลังติดอาวุธนะครับป้องกันตนเองนะวางกำลังไว้รอบๆเมืองทริโปลีนะเมืองหลวงของลิเบียนะฮะเพื่อเตรียมรับการรุกรานนะครับจากกองทัพของฝ่ายต่อต้านนะครับที่นำโดยนายพลฮัฟตาอยู่ขณะนี้นะครับซึ่ง เขาเรียกว่าเลขาธิการนะครับของสหประชาชาติเนี่ยได้เข้าไปประชุมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ระหว่าง นายกรัฐมนตรีนะครับของลิเบีย นะกับนายพลฮัฟตานะครับแล้วก็ทูตสหประชาชาตินะครับ ของลิเบียนะซึ่งผลสรุปออกมาดูเหมือนจะไม่เป็นผลนะครับ ก็นายพลฮัฟตาท่านนี้แหละครับมีจุดมุ่งหมายจะเข้ายึดทริโปลีนะครับ คราวนี้ทางผู้สื่อข่าวนะก็วิเคราะห์กันนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะและเหตุใดเนี่ยนายพลฮัฟตาเนี่ย ถึงจะ มุ่งเข้าไปยึดนะครับทริโปลีให้ได้นะ มันก็เป็นเชิงสัญลักษณ์นั่นเองนะครับเรื่องของอำนาจ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในทริโปลีนะที่หวั่นๆกันนะ ก็มีการเตรียมกำลังนะป้องกันตนเองนะครับ ของฝ่ายรัฐบาลที่รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะฮะก็หวั่นว่าจะเกิดสงครามกลางเมืองนะครับความไม่สงบความไร้เสถียรภาพอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ต่างชาตินะ ใน ต่างประเทศนะสหประชาชาติก็หวั่นๆอยู่นะเพราะเลขาธิการสหประชาชาติก็บินเข้าไปประชุมนะครับ นะเข้าไป ร่วมหารือนะแต่ว่านายพลฮัฟตานะครับออกไปในทางปฏิเสธนะครับไม่ ไม่ร่วมพูดคุยด้วยนะครับมุ่งหมายอย่างเดียวครับต้องยึดเมืองทริโปลีให้ได้นะครับ นะเพราะนั้นเมื่อประชุมเสร็จนะครับทางเลขาธิการสหประชาชาติก็บินกลับนะ ตั้งแต่วันศุกร์นะที่ผ่านมานะครับ ก็มีการต่อสู้กันนะครับมีการปะทะกันแล้วล่ะนะระหว่างฝ่ายรัฐบาลที่หนุนนะโดยสหประชาชาติแล้วก็ฝ่ายต่อต้านนะครับนะที่มีนายพลฮัฟตานะครับคุมกำลังอยู่นะก็มีการ ยึดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นกองกำลัง นะที่รักษาเมืองทริโปลีของฝ่ายรัฐบาลนะที่หนุนโดยสหประชาชาตินะครับก็มีการปะทะกับกองทัพกองกำลังของนายพลฮัฟตานะครับนายพลฮัฟตาก็อ้างว่าได้ยึดนะสนามบินนะครับนานาชาติในทริโปลี นะครับสนามบินก่อนนะยึดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นที่คาดการณ์กันว่าความสงบนะสันติภาพเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับก็เกรงว่าจะมีการนองเลือดนะครับคราวนี้ทางผู้สื่อข่าวก็ถูกถามว่าเนี่ยเหตุผลอันใดนะทำไมนายพลฮัฟตาเนี่ยต้องการเข้าไปยึดนะและสถานการณ์นี้เป็นยังไงเพราะว่าสถานการณ์นี้น่าตึงเครียดมากนะครับไม่น่าไว้วางใจเลยนะฮะเพราะว่า มันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงว่านายพลท่านนี้เนี่ยจะดำเนินการนะแบบนั้นนะเพราะหลังจากที่การประชุม ค่อนข้างล้มเหลวนะครับทางเลขาธิการสหประชาชาติแล้วก็ทูตของลิเบียประจำสหประชาชาติเนี่ยนะบอกว่านายพลฮัฟตาเนี่ยไม่ไม่เจรจาด้วยไม่ต่อรองด้วยนะครับ นายพลฮัฟตานี่จะยึดอย่างเดียวนะยึดทำไมครับยึดเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับเพื่อจะได้เมืองหลวงนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยนายพลฮัฟตาเนี่ยก็เป็นที่นิยมนะใน ประเทศลิเบียนะครับว่าจะนำสู่สันติภาพกลับมาสู่ลิเบียได้เมื่อยึดทริโปลีได้ก็แสดงถึงว่าอำนาจนะครับสามารถจะรวบรวมนะครับลิเบียกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็แสดงว่าจะได้ พูดง่ายๆว่าเป็นผู้นำนะขึ้นมา แทนรัฐบาลปัจจุบันนั่นเองนะครับเพราะนั้นอันนี้คือ นายพลฮัฟตานะประวัตินี้ก็ไม่ธรรมดานะครับนะมีสายสัมพันธ์กับ ซี ไอ เอ นะครับแล้วก็ถูกได้รับการฝึกฝนมาจาก ซี ไอ เอ ด้วยนะครับเคยเป็นช่วยนะมูฮัมหมัดกาดาฟีนะในการโค่นอำนาจของกษัตริย์ลิเบียนะแล้วขึ้นมามีอำนาจแต่ต่อมาก็ แปรพักนะครับไปทำงานร่วมกับ ซี ไอ เอ นะเพื่อจะโค่นกาดาฟีอีกทีหนึ่งนะครับแต่ล้มเหลวก็ต้องเดินทางไปอยู่ที่สหรัฐก็ได้รับการฝึกฝนนะครับ แล้วพอ กลับมานะครับคราวนี้หลังจากที่กาดาฟีนะครับ ถูกสังหารแล้วนะครับก็กลับมาเป็นผู้นำของลิเบียในครั้งนี้นะ ทางการประชุมนะของสหประชาชาติแล้วก็สังคมนานาชาติมองเห็นอย่างไรนะผู้สื่อข่าวบอกว่า ก็คงจะเป็นการประณามกันด้วยคำพูดมากกว่านะครับแต่คงไม่มีอะไรคืบหน้านะเพราะว่า เป็นการเล่นแบบสองมาตรฐานนะฮะก็มีบางท่านเนี่ยไปพูดกันในสหประชาชาติเนี่ยประณามนะครับแต่ลับหลังก็ไปสนับสนุนนายพลฮัฟต้านะครับ ส่วนอีกข่าวที่สัมพันธ์กันนะครับก็พูดถึงว่านายพลฮัฟต้าเนี่ยเป็นใครนะครับมาจากไหน นะบุรุษลึกลับนะครับที่กุมอำนาจของลิเบียในขณะนี้นะครับทางผู้สื่อข่าวก็ไปค้นนะหาข้อมูลนะครับค้นคว้ามาก็บอกว่านายพลฮัฟต้าเนี่ยอดีตก็คือ อยู่ในกองทัพลิเบียเนี่ยแหละครับนะเคย ช่วยเหลือนะครับกาดาฟีนะครับให้ขึ้นมาครองอำนาจหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ไปต่อสู้นะครับสงคราม ในแอฟริกานะ ในประเทศชาดนะครับต่อมาถูกจับกุมตัวไปแล้วก็ถูก ติดคุกนะครับอยู่ในคุก ต่อมาก็หันหลังให้กาดาฟีนะครับไปร่วมมือกับ ซี ไอ เอ นะครับ ซี ไอ เอ ก็ช่วยออกมานะจากคุกแล้วมาฝึกพอฝึกเสร็จต่อมาก็จะมาโค่นกาดาฟีนะครับแต่ไม่สำเร็จนะครับก็ได้รับการช่วยเหลือและอพยพนะครับไปที่สหรัฐอเมริกานะครับก็ได้รับการฝึกฝนต่อที่เวอร์จิเนียนะครับ นะโดย ซี ไอ เอ นะด้วยกองกำลังพิเศษนะก่อนที่นะจะส่งกลับมานะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นทรัพย์สินของ ซี ไอ เอ นะฮะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะแต่ก่อนหน้านี้เป็นทรัพย์สินของ ซี ไอ เอ นะครับเขาก็ถามผู้เชี่ยวชาญว่าแล้วขณะนี้ดูยังไงนะว่าใช่หรือไม่ใช่ก็พูดง่ายถ้าข้ามเส้นนะของ ซี ไอ เอ นะก็ไม่ใช่ละซึ่งก็แน่นอนฮะขณะนี้เนี่ยนายพลฮัฟต้านี้กำลังจะนะครับรุกรานนะครับรัฐบาล ของลิเบียที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะครับอันนั้นก็แน่นอนฮะสหรัฐหนุนอยู่เพราะนั้นนายพลฮัฟต้านี้ก็ไม่ได้เป็นทรัพย์สินของ ซี ไอ เอ อีกต่อไปนะเพราะข้ามเส้นนะทางนักวิเคราะห์ก็มองว่า นายพลฮัฟต้าเนี่ยนะครับกำลังเป็นที่นิยมนะแล้วก็ครอบครองดินแดนแล้วก็ประชาชนนะเชื่อมั่นนะครับได้ถึง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่า popular ทีเดียวนะครับเพราะนายพลท่านนี้ก็ต้องการเข้ามาสู่ในเมืองนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการได้อำนาจนะครับแล้วก็จะเป็นที่ยอมรับของประชาชนนะในการนำความ สงบร่มเย็นนะครับสันติภาพความเป็นปึกแผ่นกลับมาลิเบียอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าสถานการณ์ก็ไม่แน่นอนนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ เขาก็กลัวจะมีการปะทะกันนะครับระหว่างกองกำลังติดอาวุธทั้งสองฝ่ายจะมีการนองเลือดนะเป็นสงครามกลางเมืองรอบใหม่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะเนื่องจากว่านายพลฮัฟต้าเนี่ยนะครับก็เป็นที่นิยมนะของชาวลิเบียนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทิศทางนะก็จะเป็นแบบนั้นแต่ชาวลิเบียจริงๆไม่อยากมีสงครามนะเขาเหนื่อยล้านะนักนักนักวิเคราะห์ท่านนี้บอกว่า ชาวลิเบียนี่เหนื่อยล้ากับสงครามมาหลายปีละ อยากมีสันติภาพนะครับเขาก็จะมองว่านายพลฮาฟต้าเนี่ยเหมือนเป็นทางเลือกนะครับ ที่จะผ่าตัดนะครับให้ลิเบียเนี่ยไปสู่สันติภาพความมั่นคงได้นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ครอบครองพื้นที่นะครับทางทิศตะวันออกกับทิศใต้นะบ่อน้ำมันจริงๆแล้วบ่อนายพลฮัฟต้าเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทางรัสเซียนะครับและก็ซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับไม่ได้สนับสนุนจากตะวันตก ในขณะที่รัฐบาลที่อยู่ในทริโปลีเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติ ยู เอ็น นะครับแล้วก็ตะวันตกอย่างเช่นสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้น ก็ เป็นการต่อสู้กันนะในเชิงสัญลักษณ์อีกครั้งหนึ่งนะเป็น proxy war นะครับสงครามตัวแทนอีกครั้งหนึ่งนะครับเราติดตามดูกันต่อไปนะครับเพราะสถานการณ์แบบนี้เราก็ดูไว้ประเทศไทยเราก็ดูไว้นะครับถ้ามีความขัดแย้งภายในประเทศนะครับแล้วมีช่องว่างนะให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงนะครับ เพราะว่าแย่งอำนาจกันเองนะครับไม่ได้ทำเพื่อประชาชนแล้วเนี่ยนะครับ ประชาชนก็เบื่อฮะไม่มีใครอยากเกิดสงครามไม่มีใครอยากเหนื่อย แต่อำนาจมันหอมหวนนะครับแย่งกันนะระหว่างสองฝ่ายนะครับ ก็ต้องดูนะฝีไม้ลายมือแล้วกันนะก็เชื่อในเหตุผลครับ นะถ้าเกิดใครมีศีลธรรมนะครับดีจริงบ้านเมืองก็สงบได้นะครับทำเพื่อประชาชนจริงๆบ้านเมืองก็สงบได้นะครับนะลองตามดูกันต่อนะคนไทยก็รักสามัคคีนะครับอย่าแตกคอกันนะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเวลาเราดูการเมืองต่างประเทศสะท้อนกันมาให้เห็นการเมืองบ้านเรานะครับทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่ในศีลในธรรมนะครับทำเพื่อประชาชนคนส่วนใหญ่นะประชาชนคนส่วนใหญ่ก็รักนะครับอย่าตีกันเองแล้วให้ดึงต่างชาติเข้ามานะครับมันยุ่งยากนะใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสนใจก็สมัครกดติดตามต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมานะครับ แล้วก็ที่บอกนะ พิจารณานะครับฟังและพิจารณานะครับยังไม่ต้องเชื่อพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ